ลั่นลั่น
ฮะ
ลั่น
อีหลีน่ะ
เออ
คาดคือเลียวเห็นวะ จะ
อุ้ยปะคอ
เฮ้ย เฮ้ยมีอีหลี
ปะคอ อุ้ยลั่นลั่นลั่น
หมอบลงไป ฮะ
ลั่น
ลันอีหลีน่ะ
เออ
เฮ้ยได้ลุ้น เปียกบ่วะ
บัว
คือลันทานี่อีกวะ ไปลงไปเบิ่ง ถือกบ่เนาะบาดนี้ มันต้องถือกแล้ววะโอ้ยลงไปยากคักเจ็บเอว
อุ้ยนี่ปะเปิด
อึบอึบอึบ รุ่นครับผม
บ่มีวีแวว
บ่มีมีแวว เฮ้ย ยกขึ้นมาเบิ่ง จะได้รุ่นบ่
บ่ บ่ฮู้
โอ้ยอย่าว่าบอดบ่ได้รุ่นเถอะเนาะ
บ่ฮู้
เฮาเฮาบ่ได้กินมาหลายมื้อดิ อึบ อึบ
มี
ฮะ
หลายฝ่า
อึบ บุ
ฝ่าไหน
คือว่าติงว่ะ
บ่มีทอดดักดิ เยอะเกี้ยงมินลิ้น
สรุปแล้วว่า
บ่ได้
โอ้
บ่มีพวก
ไปใส่ไว้คือเก่า โอ้ สุดท้าย เห็นบ่
ลั่นลั่น
ฮะ
ลั่น
อีหลีน่ะ
เออ
คาดคือเลียวเห็นวะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือถือกล้องให้แน่ถือกล้องให้แน่ ปลากระเดือดบ่เนาะปลากระเดือดคือบ่อนหลายแถววะ
ผู้สิลงพยายาม
แม่น
บดหลายแต่ว่า
เอา จับเสียงเสียงเด้อ มาทางนี้ก็ได้วะ
บัวถ้าพี่ดีกว่า
แม่นวะ ไอ้ ก็เห็นว่ามันลั่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีโตบ่นั่นไหม จับดีๆได้ไหมล่ะโทรศัพท์ เออ อึด
อุ้ยพี่ปุ๊กลิกหล่นว่ากัน
คือมิดแท้
บ่มี
เอาเบิ่งดู พันเก้า จะ
อุ้ยปะคอ
เฮ้ย เฮ้ยมีอีหลี
ปะคอ
โอ้ยได้กัน
มันบ่เห็นเลย
เห็นวะเห็นวะ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ ชึบนี่ ได้การครับผม
อุ้ยปะคอ
เออเอา ขึ้นไป
ฮะ
เอาเอาเอาขึ้น อู้ จับดีๆ อู้ เออ นี่ครับผม ปลาคอ ยุบนี่ สวย เอาเอาขึ้นไป เอาเรียบเรียบร้อยครับผม ใส่กันมัน